เดินทางไปนำกันจ้า เส้นทางเกาะช้างจะก็สิประมาณนี้
R A C Raleigh.
<laughs> ลาเล
Uh, Raleigh.
ซอกแซก
But no problem, no have snow.
No สบายสบาย
หนทางก็สิซอกแซก แบบ
You see ฝรั่ง come too.
เออฝรั่งมอเตอร์ไบค์
Uh.
เออฝรั่งแล้ว
สยามเบส
มันเซามอไซค์มาขับ
เวลาเราสิขึ้นไปน่ะมันสิไปกีดขวางนะเพราะเราเร่ง
มันมีสยาม
โอ้
ค่อยไปบ่เป็นหยังดอกรู้จักจังหวะมันแล้ว
เวลาทางแบบนี้ต้องให้รถที่สวนขึ้นมานะขึ้นมาก่อน เราค่อยลงไป
แต่ว่ามื้อวานนี่คักอีหลีมื้อวานนี่มื้อนี้ก็ยังว่าเรารู้จักเส้นทางแล้วเนาะ
โอ้ยหมู่บ้านนี่บ่อันนั้นเนาะ มันบ่เคยเห็นแหม
เออมันบ่เคยเห็นแบบนี้
เทิงเมาเรืออีกบัด
เห็นบ่ผู้หญิงเขาเจ้าก็เก็บก็ขับไปเสยว่ะ
เอ้า
เขาเจ้าขับขึ้น
เขาเจ้าคือสิชินแล้วเนาะ
อ้ายใส่เกียร์หยังคะขับขึ้นแบบ
อืม เกียร์หนึ่งเกียร์ต่ำสุดล่ะกับ
มอไซค์น่ะ
ฟังเสียงเครื่องนำก็น่าจะเกียร์หนึ่งล่ะเกียร์สองบ่น่าจะขึ้นได้
ยิบขาบ่ถนัดอย่าไปขับแล้วลูกแม่เคยถอยลงภูไฟลงแล้วเด้
ว่า ว่าอั่นมอไซค์นี่แหมแต่ว่า
เกียร์หนึ่งล่ะ
บ่แล้วเกียร์ออโต้มันมีเกียร์เบิดบ่
บ่แหล้วเกียร์เดียวเลยบิดเลย
เกียร์เดียวเลยแม่นบ่
อ๋อแบบ
โอ้เป็นตารถร่วงลงนี่ดี
ไม่ใช่
หยังดอก
เออ
ก็เบรกก็เบรก
<laughs> เย่แล้วโอ้ไอศกรีม you want
ฮะ
ไอศกรีม
Ice cream Wallace.
โอ้
รถเราต้องเฮียง
โอ้ขึ้น
รถเราเฮียง
อ่าหม้องนี้ยายโสสิมาเบิ่งจุดชมวิวเนาะจ้ะพี่น้องมาจอดรถหม้องจุดชมวิวเนาะก็ขึ้นมาเขาขึ้นมาเขาสูงจักหน่อยเนาะจ้ะเพิ่นก็สิมีแผนที่มีหยังเขาเจ้าเขียนว่า T R A T เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้ะจุดชมวิวที่สวย อีกหนึ่งจุดเนาะจ้ะเกาะช้างเนาะเบิ่งไปนำกันจ้าแน่นนโมโหจ้ะเห็นบ่จ้ะพี่น้องวิววิววิว yes อุ้ยอากาศดีเลยจ้ะพี่น้อง มองหันก็เป็นเกาะเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะพี่น้อง ขยายได้ซ้ำนี่เนาะจ้ะ เกาะอยู่กลางน้ำเล็กๆเนาะจ้ะ ก็เห็นเรือลำน้อยๆพุ่นจ้ะ ก็น่าจะเป็นอันซุมอยู่แม่น้ำที่เราเหลียวเห็นพ่ออันนั้นนี่ก็สิเป็นน่าจะเป็น เรือทหารเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องผู้รักษาชายแดนอิหยังนี่ล่ะเนาะ มันก็บ่ไกลจากเขมรจ้ะหม้องยายโสอยู่นี่บ่ไกลจากเขมรเนาะ อันนี้เป็นร้านกาแฟจ้ะ Coffee นะ ร้านกาแฟอยู่จุดชมวิวเนาะ กาแฟโอ๊ยวินเนาะกาแฟวินเด้อ มานั่งกินกาแฟอยู่นี่จ้ะพี่น้อง ได้บรรยากาศขนาดโกเบียแซมมาเดยูวันวอดบินเดอร์ฮอ วิวขนาดจ้า นั่งกินกาแฟตรงนี้เนาะ พุ่นเอาไปถ่ายรูปอยู่พุ่นได้วิวขนาดเลยนะ สวยๆ ชิมเลย อืมแบบเขาก็ไม่ไหวจ้ะค่ะ แต่แม่ อย่าไปดูอมแม่กัดเลยนะ ตอนนี้ยายโสก็กลับมาโรงแรมแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ที่อัน ยายโสพาไปเบิ่งวิวแล้วก็อันพาอันขี่รถขึ้นไปเทิงยอดเขาเนาะจ้ะ หมองใดที่อันมันสั้นแน่ยายโสก็บ่บ่อยากเว้าเนาะจ้ะพี่น้องคือว่ามัน มันเป็นจังไดล่ะความรู้สึกมันมันย้านมันเลยเว้าบ่ได้เนาะก็เลยให้พี่น้องเบิ่งภาพเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะ ขี่รถขึ้นเขาไปนำกันเนาะ หนทางที่หักศอกแล้วก็สั้นเนาะจ้ะแล้วก็ครั้งแรกในชีวิตที่ยายโสมาเนาะ พาพาหลานลงมาว่ายน้ำแล้วจ้า สระน้ำก็อยู่ติดกับทะเลเนาะจ้ะพี่น้องอยู่สระน้ำโรงแรมเนาะก็เป็นวิวที่ดีเนาะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะจ้ะ พ่อใหญ่เพิ่นตกใจห้องน้ำ ผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every